ก็จะเป็นราศีสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเดือนมีนาคมนะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานตัวตนภาพรวมก่อนนะคะว่าในช่วงเดือนมีนาคมนะคะเพื่อนๆชาวตุลนะคะ ภาพรวมพลังงานของเราจะเป็นยังไงบ้างนะสถานการณ์โดยรวมนะคะ The Moon เป็นช่วงเวลาที่ แอบเหงาในเวลากลางคืนนะก็รู้สึกว่า บางคนมีความเหงาบางคนคิดถึงเรื่องเก่าๆหรือว่าบางคนเนี่ยมีความสับสนอยู่ในใจในเวลากลางวันเนี่ยไม่ค่อยมีผลกระทบสักเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าเรื่องราวเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจ เรายังสามารถดำเนินชีวิตได้ปกติแต่พอเวลากลางคืนเนี่ยสิ่งที่มันมีความวิตกกังวลหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนอ่ะ มันจะวนย้อนขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราเนี่ย บางคนอาจจะนอนไม่หลับหรือบางคนอาจจะเก็บไปฝันคือก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจแล้วก็ เราเองยังไม่กล้าที่จะ ลงไปค้นหาความจริงอ่ะเรามีเราค่อนข้างมีความกลัวนะคะอ่ะแต่เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะ ขอพลังงานให้กับคนโสดชาวตุลหน่อยค่ะสถานการณ์ในเดือนมีนา Two of Two of Crystal นะคะหรือว่าสองเหรียญนะ สองเหรียญหนึ่งดาบแล้วก็ Emperor อู้ เออสำหรับคนโสดค่อนข้างชัดเหมือนที่กวางบอก เราอะก็รู้สึกว่าเรามีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆนะในช่วงเดือนมีนาแต่ตัวเราเองยังไม่เปิดเรายังไม่เปิดใจรับพลังงานนี้นะคะอืมเราไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน แล้วก็เราค่อนข้างเก็บตัวเราเราปฏิเสธคือเราเห็นนะว่ามันมีถ้วยดีๆที่มาหยิบยื่นให้เราแต่ว่าตัวเราอะ ยังเลือกที่จะไม่ได้สนใจแล้วก็หันไปสนใจเรื่องอื่นๆก็รู้สึกว่า อ่ะขอดูพลังงานของคนใหม่ๆคนนี้หน่อยนะคะ โอ้คนใหม่ๆคนนี้ไม่ใช่คนใหม่แต่เป็นคน คนเก่าในร่างใหม่ <laughs> เขาเรียกอะไรดี คนเก่า ร่างเก่าอะแต่ก็รู้สึกว่าจิตใจเขามันใหม่เออเอางี้เดี๋ยวพูดพูดผิดคือคนคนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเขามาในในเวอร์ชันใหม่ซึ่ง การกลับมาของคนเก่าในเวอร์ชันใหม่คนนี้เนี่ยทำให้เราค่อนข้างที่จะวิตกกังวล แต่ตัวเรายัง control ตัวเองด้วยด้วยดีได้ด้วยดีเหมือนที่กวางบอกว่าภายนอกเราดู ไม่ได้รู้สึกว่ามันคนคนนี้การกลับมาของคนนี้ไม่ได้มีอิทธิพลกับเราแต่ภายในใจเนี่ย คือเราหวั่นไหวมากๆนะ แล้วเราก็จริงๆแล้วเราแอบรอเขามาตลอดเหมือนกันอืม อ่ะขอดูหน่อยว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะคะโอ้ The Lover นะคะ ก็รู้สึกว่าเรามีการตีกันในหัวสมองของตัวเองหนักมาก เราอะพยายามที่จะไม่สนใจเขาแต่ยิ่งไม่สนใจมันยิ่งเจ็บปวดมันเหมือนดาบอะมาทิ่มแทงอยู่ในลูกตาเราเพราะว่า เราเรายอมเจ็บเพื่อที่จะไม่มองเขาซึ่งมันเป็นคือความรู้สึกว่าความรู้สึกเนี้ยมันมันแย่มากๆเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็น The Lovers เพราะว่าความรักที่เราที่เรามีอ่ะมันยังอยู่ไงเรายังรักเขาอยู่แล้วเราก็ยังมองว่าเขาเป็นคนเป็นคนที่ใช่อ่ะลึกๆอ่ะก็รู้สึกว่าจิตใต้สำนึกเราอ่ะยังอยากที่จะไปต่อแต่เราก็ยังเลือกที่จะเก็บกดไว้เป็น The Moon นะคะมันก็เลยค่อนข้างมีความแบบ โอเคมันไม่ได้กระทบกับเราในภาพรวมของชีวิต แต่มันก็ยังเป็นสิ่งที่ติดค้างในใจ แล้วก็ทำให้เรารู้สึก เอ่อ มีความลังเลไม่แน่ใจนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่คนที่มีคนคุยค่ะ ขอสถานการณ์ให้กับชาวตุลที่มีคนคุยหน่อยค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ เก้าไม้เท้า อืม เก้าดาบ ก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า มันไม่ค่อยได้ดั่งใจ ก็รู้สึกมันมีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ มันมีความรู้สึก ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ บางคนมีภาวะของความหึงความหวงเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็รู้สึกว่าคนของเราอ่ะ เขาไม่ค่อยได้ดั่งใจอย่างที่เราต้องการ อืม มันก็เลย บางคนอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยว แต่คนที่ไม่ได้มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวเนี่ย คือค่อนข้างชัดมากๆว่า คือ ถ้าไม่ได้มีระยะทางก็เป็นไปได้ว่า เราอยากที่จะไป ไปลากกลับมาเดี๋ยวนี้ อ่ะ ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่น กรณีที่ เขาอาจจะไปกินเหล้ากับเพื่อนไปเที่ยวโดยที่แบบเรารู้สึกว่าเขาไม่ควรทำอ่ะ หรือว่าเขาไปกับแก๊งที่มีเพื่อนผู้หญิงเยอะๆที่มันเคยมีประเด็นกันมาก่อน เขาไม่ควรทำ เรามีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะไปลากเขากลับมาณเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เพื่อปกป้องความสัมพันธ์นี้ แต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ทำไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือแค่เจ็ดเหรียญ นั่งรออย่างความเบื่อหน่าย แบบเป็น The Devil คือแบบเรานั่งรอแบบหัวร้อนๆเนี่ย เออ เราก็รู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยความเครียด มันมีความแอบเสียใจน้ำตาตกในเบาๆ คือหมายถึงว่าเห็นไหมว่า ตา ตา ลูกตาอันเนี้ย คือมองภายนอกเนี่ยดูเฉยๆ ก็คือยังเป็นตาที่สดใส แต่จริงๆเนี่ยแอบมีน้ำตาซึมๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ ก็รู้สึกว่า ตัวเราอาจจะไม่ได้แสดงอาการนี้ให้เขารู้เลยด้วยซ้ำว่าเราหึงเราห่วงเขาว่าเราไม่พอใจในสิ่งที่เขาทำ เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูก เรารู้สึกว่าเขาควรจะทำในสิ่งที่มันดีกว่านี้ เออ มันไม่ใช่แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าเขารู้สึกไงกับเรา เอาจริงๆเขายังเขารู้สึกว่า เราอ่ะเป็นคนที่ใช่นะ แล้วเขาก็ คือเขายังมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขายังอยากไปต่อ แต่ทีนี้กวางก็ไม่รู้นะว่าปัญหาคืออะไร เพราะว่า เออกวางไม่อยากขยายเยอะนะคะ เนื่องจากวันนี้เราไม่ได้มีเวลามาก แต่ว่ากวางเชื่อว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยังไปได้ แต่เพียงแต่ว่าในช่วงเดือนมีนาเนี่ย ชาวตุลอาจจะมีความอึดอัด มันมีความภาวะที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำ แต่เราก็ทำไม่ได้ เราต้องรอ แต่เราไม่ได้อยากรออะไรแบบเนี้ย มันมีความอึดอัดอยู่นะ แต่กวางเชื่อว่าเขา เขายังอยากไปต่อกับเรานะ อ่ะ ก็ลองหันหน้ามาคุยกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ กันที่คนที่มีคู่ ขอพลังงานชาวตุลที่มีคู่นะคะ ไนท์ถือไม้เท้านะคะ อู้ The Devil พลังงานความหึงความหวงค่อนข้างแรงนะสำหรับชาวตุลนะ เออ คนที่มีคู่ก็เหมือนกันนะคะ Knight ถือไม้เท้า Devil แล้วก็ Queen ถือไม้เท้า ก็รู้สึกว่าช่วงเนี้ย เมื่อกี้อ่านให้ชาวกันก็มีพลังงานไม้เท้าขึ้นเยอะนะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พุ่งพล่านอะกวางค่อนข้างสัมผัสได้แบบนั้น อืม เออสำหรับคนที่มีคู่สถานการณ์นะคะ ก็รู้สึกว่ามันก็จะยังมีความผีเข้าผีออกกันอยู่บ้างนะ มันไม่ได้มีปัญหาหนักมาก แต่ว่าก็รู้สึกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะรักสนุกอะรักสนุกอาจจะเป็นลักษณะที่ไปเข้าสังคมเยอะ หรือแบบเออให้เวลากับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยทำให้ชาวตุลน่ะค่อนข้างมีภาวะของความแบบหึงความหวง เออ แต่ว่าถามว่าเรายังรักเขาไหมยังรักนะ แต่ว่ามันก็มีภาวะของความแบบแอบน้อยใจเบาๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้เขามาใช้เวลากับเรา เออ มากกว่าไปใช้เวลากับคนอื่น แต่ว่าก็รู้สึกว่าเราก็จะยัง เราก็จะยัง control ความรู้สึก ก็รู้สึกว่าช่วงมีนาเนี่ย พลังงานค่อนข้างชัดว่าชาวตุลมีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่พอใจ แต่เราเลือกที่จะเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้กับตัว แล้วก็ เราเลือกที่จะไม่แสดงออกไป มันเหมือนพลังงาน The Moon อะมันมีหลายอย่างที่เราอยากที่จะพูดทำหรืออยากที่จะแสดงออกมา แต่เราเลือกที่จะเก็บมันไว้ เก็บมันไว้เป็น The Moon แอบซ่อนมันไว้ แล้วก็แอบมารู้สึก รู้สึกคิดมาก รู้สึกกังวลในเวลาที่แบบกลางคืน คือ คือมันไม่ได้กระทบกับการใช้ชีวิตภายนอกเรายังดูปกติมากๆ แต่ว่า อืม กวางว่า เอาจริงๆนะ เขา เขาเองอะยังรักเราเหมือนเดิม แล้วก็ก็รู้สึกว่าเขายังเป็นคนคนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าปัญหาคืออะไร อ๋อ ปัญหามันคือ คือกวางรู้สึกว่าต้องเตือนละกัน ปัญหาในความสัมพันธ์เนี้ยมันคือว่า มันมีคนที่มีความเป็นผู้นำมากกว่าอีกคนนึง มันมีความที่ต้องการ control ซึ่งอาจจะเป็นเราก็ได้ ก็รู้สึกว่าสัมผัสได้ว่าน่าจะเป็นเรา ทีเนี้ยอ่ะเดี๋ยวขอคำแนะนำหน่อยนะคะ ก็รู้สึกว่าถ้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 ามองตามหน้าไพ่เลยนะ คำแนะนำก็คือบางครั้งอ่ะเราต้องปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป ก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยเออ ตอนเนี้ยเราพยายามบังคับควบคุมมากเกินไป เราต้องปล่อย เราต้องปล่อยให้สถานการณ์เป็นไป ตอนนี้เพื่อนๆเป็นเหมือน The Magician เราจะพยายามทำทุกอย่างให้มันอยู่ในการ control เป็นแบบ เป็น เอ่อ เป็น Emperor อ่ะ เออ เราอยากให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันมีความ rigid คือไพ่ deck เนี้ย Emperor มันคือ rigid ค่อนข้างชัดมากๆว่ามีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ มันเหมือนมีแบบอย่างแบบแผนค่อนข้างที่จะแบบ เรื่องนี้ต้องทำแบบนี้สิ สิ่งนี้ควรทำแบบนี้สิ เธอควรกลับเวลานี้ เธอไม่ควรสูบบุหรี่ เธอไม่ควรกินละอะไรแบบเนี้ย คือ การที่มีความสัมพันธ์กันอะบางครั้งคนของเราอะเราต้องพยายามเข้าใจด้วยว่าพื้นฐาน เอ่อ โดยธรรมชาติเขาเป็นแบบไหน ต่อให้เราฝืนเราบังคับเขาแค่ไหน สุดท้ายเขาก็จะกลับไปเป็นตัวตนเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวตุลนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปความรักประจำเดือนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ